ผมมีจาก DriveAutoBlog ครับ ได้ลองขับแล้วสำหรับ All New Honda Accord Generation ที่ 11 หลายคนอยากดูรีวิวตัวนี้แบบเชิงลึกนะครับ วันนี้ผมมาทดสอบกับทาง Honda นะฮะ ได้เจอหัวหน้าวิศวกรผู้พัฒนาโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ได้คุยกันในเรื่องของเชิงลึก แล้วก็confirm หลาย ๆ อย่างนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องความเป็น All New จริงไหม เอาของเก่ามาย้อมแมวขายคนไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้คุยกันแบบเจาะลึกเลยนะฮะ เพราะบางคนไปดูเพจต่างๆ แล้วก็จะบอกว่า เฮ้ยมันเหมือนเดิมเลยนะครับ เห็นว่าเป็นระบบ e:HEV Full Hybrid เครื่องเบนซิน 2.0 เหมือนกัน มีมอเตอร์ มีแบตเตอรี่ มันเหมือนเดิมเลยนี่ แล้วมัน All New ตรงไหน วันนี้เราจะได้คุยกันแบบเจาะลึกเลย เรื่องความเป็น All New นะครับผมกล้าพูดตรงนี้นะครับ All New แน่นอน เพราะว่า All New ใน gen หลังๆ แต่ละ gen เนี่ยของ Honda Accord เนี่ยผมเคยไปขับกับเขาแล้วก็ไปเห็นตั้งแต่พื้นฐานของรถแพลตฟอร์ม เทียบในเรื่องของโครงสร้างในแต่ละ gen เนี่ยเปลี่ยนมาตลอดนะครับตั้งแต่ 8 9 10 มา 11 แล้วผมได้ขับ ตัว gen 10 เนี่ยทั้งสเปคอเมริกา สเปคไทย จะรู้เลยว่า feel เป็นยังไง บอกเลยว่าตัวนี้ All New แน่นอน แล้วก็การขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบฟ้ากับเหวเลย ใครที่ใช้ G10 อยู่แล้วเห็นว่าเฮ้ยมันก็ขับดีประมาณนึง แต่เรื่องของความนิ่ง ความนุ่ม การเก็บเสียงต่างๆ ความพรีเมียมมันอาจจะน้อย เน้นไปทางสปอร์ตนะครับ เมื่อเอาไปเทียบกับทางฝั่ง Toyota Camry แต่ผมจะบอกว่าพอมาเป็น Accord Gen 11 นะครับ คือความพรีเมียมของตัวรถมาเทียบชั้น Camry ละ เรื่องความนุ่ม ความนิ่ง ความเงียบ โอ้โห แบบว่า เนียนเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ไม่ใช่เอาของเก่ามาย้อมแมวขาย เครื่องใหม่ ใหม่สำหรับ Accord แต่จริงๆใช้มาตั้งแต่ Civic e:HEV แล้ว ใน G10 เนี่ยตัวระบบไฮบริดของเขา ตัวเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรก็จริง แต่เป็นฉีดที่ port นะครับ แต่เครื่องบล็อกนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ เป็นเครื่อง DI เป็นเครื่อง Direct ฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้ แล้วใน Accord มีการโปรแกรมการฉีดน้ำมันด้วยนะครับ เป็นหัวฉีดแบบ Multi Stage Injection นะครับ ก็คือเอาเครื่องแบบ Direct มาผสมกับ เทคนิคในการฉีดน้ำมันแบบ Multi Stage เครื่องใหม่ไม่พอระบบฉีดน้ำมันใหม่ด้วย แล้วในส่วนของ ระบบขับเคลื่อนนะเป็น e:HEV ก็คือมีมอเตอร์ 2 ตัว มอเตอร์ MG1 ก็คือมอเตอร์ Generator มอเตอร์ MG2 คือมอเตอร์ที่เป็น traction motor นะมอเตอร์ขับเคลื่อน การวางตำแหน่งมอเตอร์ก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนใน G10 ใน Accord G10 เนี่ยมอเตอร์ยังประกบกันเป็นแซนด์วิช มอเตอร์ 2 ตัวที่ประกบกันอยู่เนี่ยไซส์เท่ากันติดตั้งสวมอยู่ที่เพลาข้อเหวี่ยงด้านนอกของเครื่องยนต์นะครับ หมุนไปพร้อมกับเครื่องยนต์นะฮะก็จะมีเรื่องของ friction ที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่ามอเตอร์เวลาที่มันไม่ได้ทำงานแต่มันหมุนเนี่ยมันก็มีสนามแม่เหล็กนะครับ ในดีไซน์ตัวใหม่เขาแยกกัน ระหว่างมอเตอร์ปั่นไฟกับมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับก็คือมันจะเยื้องกันอยู่ แล้วมอเตอร์ generator เนี่ยมันจะเล็กกว่า เพราะว่าทำหน้าที่แค่ปั่นไฟนะฮะส่วน traction motor ก็จะใหญ่ นะครับใหญ่ตามไซส์ของรถเลยไซส์ของเครื่องยนต์นะครับเพื่อจะได้ นำพาตัว Accord ขนาดใหญ่เนี่ยไปได้อย่างลอยๆนะฮะ และแบตเตอรี่ก็ใหม่ด้วยนะครับแบตยังเป็นลิเธียมไอออนเหมือนเดิม Honda เนี่ยเขาไม่ทิ้งตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะว่าทำไมมันถึงต้องมีทั้งเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนนะฮะก็คือมีเกียร์มีชุดเกียร์2ชุดนะครับเกียร์มอเตอร์กับเกียร์เครื่องยนต์แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่นะฮะมีกล่องสมองกล คือกล่อง IPU ที่คุมตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นชุดใหม่ไซส์แบตเตอรี่เล็กกว่าเดิมความจุเนี่ยประมาณ 1.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่ได้มาถึง 72 เซลล์ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าไปถึงระบบไฮบริดของ Honda ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับค่ายอื่นทั้ง Nissan Toyota ข้อดีของเขาเป็นอย่างไรนะครับข้อดีคู่แข่งเป็นอย่างไรนะแต่ละค่ายจะมีช่วงเจ๋งๆของเขาเขาถึงเลือกไปทางนั้น Honda เนี่ยเขาเก่งนะเก่งเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเขาลดต้นทุนก็จริงแต่ก็ สิ่งที่ได้นะครับก็คือรถยังไงก็ต้องมี DNA เรื่องความแรงความประหยัดนะครับนี่คือจุดขายของรถ Honda เลยทำให้แฟนๆ Honda เนี่ยจับรถ Honda เนี่ยก็จะรู้อย่างหนึ่งอ่ะคุยได้ขิงได้เรื่องความแรงแม้ว่าจะเป็นคนขับธรรมดาธรรมดาแต่ความแรงโดยเฉพาะแรงม้าจะต้องมากกว่าคู่แข่งใน segment เดียวกันนะนี่คือเขาจะไม่ยอมนะครับลูกค้าเขาต้องได้ตรงนี้นะฮะมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่โลโก้ H อย่างเดียวนะฮะมันต้องได้อย่างอื่นด้วยไม่ใช่ว่าแปะโลโก้ H แปะโลโก้ Honda ลงไปในอะไรในเครื่องปั่นไฟอะไรก็ขายได้ไม่ใช่นะครับมันมี DNA ของความเป็น Honda อยู่ยังไม่ทันได้จับตัวรถเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเบื่อแล้วดูแล้วจะหลับนะทั้งๆที่ผมพยายามจะสนุกเอาเป็นว่าไม่เข้าใจไม่เป็นไร ให้รู้แค่ว่าคุณจ่ายเงินระดับนี้เนี่ย Honda เขาเอาของดีมาขายไหม เขาย้อมแมวอย่างที่แบบบางคนบอกหรือเปล่าว่าเฮ้ยไส้ในเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนกระดองและดีไซน์ดันโบราณลงอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเหมือนแบบ ยังไม่ทันเห็นรถน่ะแต่เขานี่โดนบูลลี่เยอะมากสำหรับ Accord Gen 11 นะ คือต้องไม่เห็นรถตัวจริงตัวจริงค่อนข้างสวยนะบางคนบอกว่ามันถ่ายรูปไม่ขึ้นคือมันก็ถ่ายรูปไม่ขึ้นด้วยความยาวของมันเลนส์มือถือเรามันจะมี distortion มีความโค้งแต่เอาเข้าจริงมันก็แบบ detail อะไรอย่างเงี้ยไปเทียบกับไม่ต้อง Camry หรอกนะครับเทียบกับรถจีนนะฮะรถไฟฟ้าจีน BYD Seal อะไรอย่างเงี้ยที่เขาถูกจับไปเทียบ ORA 07 อย่างเงี้ย พวกนั้นเขามีความสวยจริงๆนะครับคือดีไซน์เนี่ยเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาไปขายได้นะครับลูกค้าเก่าซื้อซ้ำลูกค้าที่เป็นแฟน Honda แฟน Accord ซื้อซ้ำคือดีไซน์แบบสปอร์ตแล้วเรียบๆแบบเนี้ยแม่บ้านอเมริกันเขาชอบ นะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจพ่อบ้านชาวไทยแต่ที่อเมริกาถ้าไปดูพวกสื่อที่เป็นเว็บไซต์ที่เปิดพื้นที่ให้ลูกค้ามา generate content คือเข้าไปรีวิวไปให้ดาวไปให้คอมเมนต์ต่างๆเนี่ย ลูกค้าถือว่า feedback โอเคนะครับซื้อใช้กันเยอะมากแบบปากต่อปากเขาจะชอบเรื่องของการขับขี่ ช่วงล่างความนุ่มนวลนะครับที่อเมริกานะแต่เรื่องดีไซน์ความสวยความงามก็ไม่ค่อยพูดถึงนะครับแสดงว่าเขาไม่ติดเขาขอแค่ว่าอยากได้รถไซส์นี้นะเป็น Honda เป็น Accord แล้วให้มันแรงหน่อยเขาไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความสวยงามเขาจะไปชมเรื่องความกว้างการนั่งสบายทั้งเบาะหน้าเบาะหลังที่คอมเมนต์ของลูกค้าฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จสำหรับ G11 นะอันนี้เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเพราะว่าวันที่เราคุยกันเนี่ยรถมันก็ยังไม่ได้ประกอบส่งมอบให้คนไทยแต่ feedback เมื่อเทียบกับตอน Gen 10 เท่าที่ถามฝ่ายการตลาดเขา ก็ไม่ได้ดีเท่าในยุคนั้นนะครับสำหรับตัวนี้ ไม่รู้ว่าคู่แข่งก็เยอะทางเลือกก็มีรถไฟฟ้าจีนก็ถูกนะฮะสมรรถนะแบบโอ้โหแรงแบบ 400-500 ม้าเลยนะเพราะว่าเป็นมอเตอร์ pure เป็น BEV ใช่ไหมครับเศรษฐกิจด้วยนะรถไซส์นี้ตอนนี้มันชัดเจนแล้วแหละว่าต้องเป็นแบบนักธุรกิจถ้าพนักงานกินเงินเดือนก็ต้องระดับผมว่าต้องผู้จัดการขึ้นไปผู้ช่วย GM ผู้จัดการโรงงานอะไรอย่างนี้เลยอะ่ะเพราะว่า รถมันคันใหญ่ถ้าเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยใช้ไปจ่ายตลาดไปฟู้ดแลนด์ไปห้างไปอะไรมันจอดลำบากเหมือนกันนะครับมันยาวนะคุณจะต้องแบบอยู่โรงงานมีที่จอดหรืออยู่ต่างจังหวัดก็เป็นข้าราชการนะครับระดับแบบมีซีหน่อยหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่จอดคือรถมันยาวจริงครับนะยิ่งทำมายิ่งยาวสำหรับ Accord เนี่ยก็เขาจะชมกันเรื่องช่วงล่างนะครับวันนี้ผมขับผมเห็นอะไรรถขับดีขึ้นมากเพราะว่าผม รีวิว ตอนที่มันแบบเปิดตัวหมดเลยนะ8 9 10นะครับ มาเทียบกับ 11 แล้วเนี่ย มีความพรีเมียมขึ้นก็คือนิ่งนุ่มขับขี่ smooth ถ้าไปกางแคตตาล็อกดูก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างใช่ไหมครับภาษามันเหมือนเดิมเลยคิดว่ามันเหมือนเดิมระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น multi-link เหล็กกันโคลงแต่ที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับเท่าที่ผมเช็คกับทางทีมพัฒนารถวันนี้นะครับก็คือ bush ต่างๆนะฮะ bush ยาง bush รองตัวถัง bush แล้วก็ลูกปืนตรงไหนที่เป็นจุดหมุนต่างๆมันจะเป็นแบบสเปคที่ high rigid รับแรงที่มากระทำได้มากทำให้รถเนี่ยมันนิ่งเวลาที่วิ่งไปในโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันเลี้ยวแบบ control รถได้ง่ายมาก นะครับไม่คิดเลยว่า body ยาวขนาดนี้แต่ขับแล้วแบบเหมือนขับ Civic เลย Civic มันจะกำลังดีไง C segment กระทัดรัดก็เห็นอย่างหนึ่งแล้วนะครับว่าเขารับ feedback จากลูกค้า G10 จากสื่อมวลชนนะที่ติเรื่องแบบความตึงตังความไม่พรีเมียมนะครับรู้ว่าคุณจะแรงจะสปอร์ตอย่างเดียวแต่จ่ายเงินราคา1.5 ล้าน 1.6 ล้านอ่ะมันจะต้องนวลเนียนหน่อยผลที่ได้ก็คือเรื่องการขับขี่แล้วก็ handling เนี่ยมันขับดีกว่าพวก Baby Benz Benz ตัวเล็ก A Class หรือ BMW พวกตัวเล็กๆซีรีส์2อะไรอย่างเงี้ย ราคาค่าตัวเขาก็ยังไม่ถึงนะ ยังซื้อพวกนั้นไม่ได้นะครับ แต่ขับดีกว่าเยอะนะฮะนั่งสบายกว่าด้วย ส่วนเรื่องความแรงนะครับ หลายคนเนี่ยเอาสเปคมากางดู แล้วบอกว่า เฮ้ย ตัวเก่ามันแรงกว่านี่ 215 ม้า ตัวใหม่บอกไว้ว่า 207 แรงม้า แล้วผมบอกตั้งแต่แรกว่ามันต้องแรงขึ้น เพราะว่าตอนนี้เครื่องเนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องฉีดตรง ในขณะที่ตัวเดิมนะครับ ตัว e:HEV เดิม หรือตัว Tech เดิมเนี่ยที่เป็นเบนซิน 2.0 ลิตรไฮบริดเขาเป็นเครื่องฉีดที่ port นะโดยหลักการแม้ว่าจะไม่มีระบบอัดอากาศเหมือนกัน แต่มันก็ควรจะทำอะไรที่ได้กำลังแล้วก็แรงม้าแรงบิด output มันต้องมากกว่า ก็มากกว่าจริงๆครับ แต่ที่เขาระบุไว้ในแคตตาล็อกเนี่ยสรุปว่า Honda เนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดแรงม้าใหม่ ตามมาตรฐานสากลใหม่ ที่เรียกว่า ISO ISO ที่แบบบริษัทต่างๆเขาต้องมีใช่ไหมครับ ในโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆ เรื่องของรถยนต์ยานยนต์เนี่ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมเขาก็มี ISO กำกับเหมือนกัน แล้ว Honda ก็ขายทั่วโลกเนาะ มันก็มีหลายตำราฮะบางที่ก็ดูแรงม้าแบบ HP บางที่ก็เป็น PS นะฮะม้าเยอรมันม้าญี่ปุ่นอะไรไม่เท่ากัน ตอนนี้ จบปัญหา เอามาตรฐานใหม่เข้ามาเป็นมาตรฐาน ISO พอคำนวณแล้ว Accord e:HEV ใหม่เนี่ยจะได้ 207 ม้า แล้วเขาก็เอาสูตรเดียวกันเนี่ยกลับไปคำนวณสำหรับ Accord Hybrid e:HEV Gen 10 เนี่ยเอาไปคำนวณได้ 205 แรงม้า เขาก็สรุปแล้วว่าตัวใหม่ยังไงก็แรงกว่าตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเหมือนม้าตามมาตรฐาน ISO เนี่ยได้แค่ 205 ม้า ตัวนี้ได้ 207 ม้า แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตรนะครับสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า 135 กิโลวัตต์ และสเปคตัวมอเตอร์นะฮะ 135 กิโลวัตต์เนี่ย Max Output นะครับกำลังสูงสุดเนี่ยจะมาตั้งแต่ 5,000 ถึง 8,000 รอบต่อนาที ในขณะที่รอบการหมุนสูงสุดของมอเตอร์เนี่ยไปได้ถึง 14,500 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าสูงมากๆสำหรับรถที่เป็นระบบ e:HEV นะฮะ แต่ของ Honda เนี่ยหลักๆมันขับด้วยมอเตอร์ ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ที่สเปคสูงหน่อย เขาเป็นซีรีส์ไฮบริดแบบ Advanced นะครับ ซึ่งถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหมือนแบบ มากกว่า 90% ในการใช้งานในแต่ละทริปนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เขาถึงเรียกตัวเขาว่า e:HEV ยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ส่วนแรงบิดนะฮะ แรงบิดเนี่ยมาตั้งแต่รอบที่ 0 จนถึง 2,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงมากๆ แรงกว่าพวกโอ้โหรถเบนซินเทอร์โบรถซิ่งทั่วไปอีกนะครับ ตัวนี้แรงจริงๆนะฮะสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขา เมื่อกี้บอกไปว่ารถเนี่ยขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ จริงดังนั้น คือบางคนไปดูการแสดงผล Energy Flow ที่หน้าจอ แล้วเอามาสับสนนะครับ ผมบอกเลยวันนี้ รถไม่สามารถขับพร้อมกันได้ นะครับ ตอนนี้จะลงลึกแล้วนะ เอาไปเปรียบเทียบกับฝั่ง Toyota แล้วก็เดี๋ยวไปอาจจะไปแตะ Nissan ด้วยเรื่อง e-power นะครับ ของ Honda เรียกตัวเองว่า e:HEV นะฮะใน Accord เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอโชว์เรื่อง Energy Flow ถ้าคุณดูตรงนั้นแล้วอาจจะหลงตอนที่มีกระแสไฟวิ่งจากแบตเตอรี่ไปที่มอเตอร์ และก็ยังมีกระแสไฟวิ่งจากเครื่องยนต์มาที่มอเตอร์ด้วย นะเลยคิดว่ามันทำงานพร้อมกันได้นะครับไม่ใช่นะครับให้จำหลักการอย่างหนึ่งไว้ว่าระบบ e:HEV ของ Honda เนี่ยจะ ขับแยกกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ไม่สามารถขับพร้อมกันได้มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยจริงๆวันนี้ก็ไม่เป็นข้อด้อยแล้วถ้าเป็นหลักการเดิมในอดีตเป็นข้อด้อยแต่ Honda ไม่ได้มองว่าเป็นข้อด้อยเขามองว่าเป็น way ที่เขาเลือกพัฒนารถสรุปก็คือกราฟิกนั้นเนี่ยแค่บอกว่าเครื่องยนต์กำลังปั่น generator แต่รถเนี่ยวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่มันแยกกันแล้วมอเตอร์ไฟฟ้านั้นก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ใต้ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังฝรั่งเรียกว่าไม่มีเกียร์แต่จริงๆรถมีเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ single speed 2ตัวมีเกียร์ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าและเกียร์ overdrive ในส่วนของเครื่องยนต์และจะมีชุดคลัตช์จับสลับกัน ระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์แต่โดยหลักแล้วเนี่ยมันจะวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักก่อนเลยชุดคลัตช์มันจะจับที่มอเตอร์ไฟฟ้าจะมีบางช่วงเท่านั้นที่ชุดคลัตช์ไปจับที่เครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์ก็หมุนล้อ2ล้อหน้าโดยตรงนะครับแล้วมันจะทำช่วงไหนให้ดูง่ายๆนะครับจะมีช่วงหนึ่งที่กราฟิกแสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยขับเคลื่อนรถแต่เขาก็ ไม่ได้แยกชุดกราฟิกเนาะใช้ภาพเป็นมอเตอร์เนี่ยกำลังวิ่งอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ย ชุดคลัตช์จับที่เครื่องยนต์แล้วความเร็วก็จะอยู่แถวๆ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นทำไมเขาถึงทำแบบนี้ นะทำไมไม่ทำเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวแบบฝั่ง Nissan เลยที่เรียกว่า e-power ของ Nissan นี่ ไม่มีเกียร์ในฝั่งของเครื่องยนต์นะครับมีเกียร์เดียว ขับรถเลยนะก็เป็นเรื่องของต้นทุนแหละนะเพราะว่ามันซับซ้อนนะสิ่งที่เขาเลือกทำแต่มันมีเหตุผลแบบนี้ครับของ e:HEV เนี่ยที่เลือก way นี้นะฮะที่มีเกียร์ในส่วนเครื่องยนต์ด้วยเนี่ยให้รู้อย่างหนึ่งว่าพวกมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งที่อยู่ในรถแบบ e:HEV แบบนี้ที่รอบของมอเตอร์เนี่ยไม่เกิน 15,000 รวมถึงรถไฟฟ้าแบบ Battery Electric Vehicle ที่รอบเครื่องยนต์เขาว่ากันแบบว่า 30,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับเวลาที่รถที่มีมอเตอร์เนี่ยวิ่งเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปมันใช้ไฟเป็น 2 เท่าเป็น double เวลาไป test รถไฟฟ้าเนี่ย จะเห็นเลย ถ้าใช้งานจริงไม่ต้อง test หรอกครับไม่ต้อง test อย่างผมนะลูกค้าเขาก็รีวิวในคลับต่างๆเวลาที่วิ่งเกิน100ไฟมันลงเร็วมาก นะครับถ้าคุณเป็นคนที่แบบจุ่มยาวๆตลอดทางลบไปเลยระยะทางที่แบบว่าโชว์ก่อนออกจากบ้านเนี่ยแล้วคุณเดินทางไกลคุณลบไว้ในใจเลย 40% ขึ้นไปมันหายแน่ๆของรถไฮบริดก็เช่นกัน Honda เข้ามาแก้ตรงนี้ถ้าเกิดไต่ความเร็วจากช่วง100ไป120ถ้าใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไฮบริดอย่างเดียวไฟมันจะหมดเร็วพอหมดเร็วรอบเครื่องก็จะต้องสูง ผลรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็นกินน้ำมัน นะครับ Honda ก็เลยมี 2 ระบบ ไม่เลือกไปแบบ e-power ของ Nissan แล้ว Nissan เขาเลือกตรงนั้น สิ่งที่เขาต้องทำก็คืออะไรรู้ไหมครับ เพิ่มความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นะฮะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของรถฝั่ง Nissan เนี่ยอย่าง Nissan Kicks รถนี่ไซส์เล็กกว่านี้ก็เยอะนะครับ เกือบค่อนน่ะ แต่แบตเตอรี่ความจุของเขา 2 กิโลวัตต์ชั่วโมง 2 กว่าๆด้วย ในขณะที่รถไซส์ใหญ่อย่าง Accord ก็ใช้เพียงแค่ 1.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็ทำให้ต้นทุนตรงนี้มันลดลงมานะครับ คิดง่ายๆว่าแบตแค่ 1.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงอ่ะเขายังขายลูกเกือบแสน 80,000 กว่า ถ้าเป็น 2 กิโลวัตต์ชั่วโมงมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าช่วงที่ไต่ความเร็วเนี่ยจาก100ไป 110 120เนี่ยมันดึงไฟไปใช้เยอะมาก เขาเลยติดตั้งชุด Lock Up Clutch นี่คือความฉลาดของวิศวกร Honda เครื่องยนต์ที่ต้องหมุนปั่น generator อยู่แล้ว หยุดปั่นไฟมาขับเคลื่อนเลย แล้วก็ล็อกรอบสูงสุดของเครื่องยนต์ไว้ ไม่ให้เกิน 6,000 รอบต่อนาที ถ้ารอบมาชน 6,000 รอบต่อนาทีแล้ว ไม่ต้องข้ามไป redline เลย ชุด Lock Up Clutch คุณดีดกลับไปจับที่มอเตอร์ไฟฟ้า ตอนนั้นเนี่ยรถมันจะมีความเร็วแล้ว มีโมเมนตัมและทั้งของตัวรถแล้วก็ของตัวเพลาข้อเหวี่ยงที่หมุนอยู่ นะครับ มันก็จะเบาลง แล้วถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าช่วงรอบสูงๆของมอเตอร์เนี่ย ก็จะใช้ไฟน้อยลงกว่าเดิมแล้วนะฮะ มันจะแปรผกผันกัน รอบมอเตอร์มันไปได้ถึง 14,000 รอบ ในขณะที่การใช้ไฟมันน้อยลงกว่าเดิม เพราะว่า Max Output เนี่ยมันออกมาที่ 8,000 รอบต่อนาที มันอาจจะมีช่วงเนี้ยนิดนึงที่มัน diff กันอยู่ที่มันกินไฟเยอะ แต่พอข้าม 8,000 รอบต่อนาทีแล้ว ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาจะกินไฟน้อยมาก เชื่อว่าก็น่าจะพอเห็นภาพว่าทำไมเนาะไม่ทำเหมือน Nissan หมุนอย่างเดียวมาใส่ทั้งมอเตอร์ แล้วต้องมาอธิบายอีกว่าชุด lock clutch กระโดดไปมาที่ความเร็วเหมาะสมเพื่อให้มันประหยัดน้ำมันเพื่อให้ได้กำลังอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลของมันอยู่ทุกอย่างถูกโปรแกรมแล้วว่าตอนไหนใช้เครื่องยนต์ตอนไหนใช้มอเตอร์ แต่หลักๆ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก แล้วเมื่อไปเทียบกับฝั่งโตโยต้าโตโยต้านี่ซับซ้อนครับใหญ่รถเขาเลยยิ่งแพง นะครับระบบไฮบริดของโตโยต้าก็ต้องยอมรับว่าเขาล้ำเขาลงทุนเยอะนะฮะชุด Planetary Gear ของเขาหรือเกียร์ระบบสุริยะเนี่ย มันจะมีความซับซ้อนนะครับเดี๋ยวชุด Lock Up ของเขามันจะไปจับของเขาเองว่าตอนไหนจะวิ่งด้วยมอเตอร์ตอนไหนจะวิ่งด้วยเครื่องยนต์นะฮะแต่มันมีความซับซ้อน เพราะว่ามันเป็นระบบไฮบริดแบบ parallel วิ่งได้พร้อมกันทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ แต่เขาเลือกพัฒนาไปทางนู้นมันล้ำเนาะก็ดีนะครับแต่ทำให้ราคารถไฮบริดของฝั่งโตโยต้ามันก็เลยแพง เขาก็เลยต้องไปลดต้นทุนเพราะว่าระบบขับเคลื่อนของเขามันซับซ้อน เขาก็ไปใช้แบตเตอรี่ไฮบริดแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ไง นะเพราะค่าใช้จ่ายมันต่างกัน แบบ 3 เท่าเลยนะ ต้นทุนของแบตไฮบริดแบบนิกเกิลกับลิเธียมแบบนี้ ในขณะที่ความจุมันพอกันเพื่อให้เพียงพอนะครับ แต่จริงๆลิเธียมไอออนเนี่ยมันจะดีที่สุดถ้าเทียบกับนิกเกิลนะ ในเรื่องของ electric density มันก็ดีกว่านะเห็นหรือยังว่าที่ผมบอกว่าโตโยต้ามันล้ำก็ล้ำจริง แต่เขาก็ไปลดต้นทุนอีกทางหนึ่ง หรือผมยกตัวอย่างง่ายๆ โตโยต้าเพิ่งเริ่มไปไกลเลยใช่ไหมครับ จาก Accord Camry เราจะไปรุ่นอื่นนะยกอย่างง่ายๆ อย่าง Yaris Cross Hybrid หรือ Yaris Cross HEV เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้แบตลิเธียมไอออน แต่เป็นไงครับ แบตลิเธียมไอออนของเขา ความจุของเขา เขาให้มาได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของแบตนิกเกิลที่อยู่ใน Corolla Cross อีก นะพอจะใช้เป็นลิเธียม มันก็แพงก็ไปลดตรงนั้น เพราะระบบขับเคลื่อนเขายังเหมือนเดิมไง Full Hybrid ฝั่ง Toyota เขาเป็นแบบนั้นนะครับ คือแต่ละฝั่งอ่ะเขาก็ เห็นข้อดีนะ Honda ก็เห็นข้อดีของ e:HEV ระบบนี้ นะครับ ต้นทุนเขาก็ถูกกว่าไม่ต้องใส่แบตลิเธียมไอออนขนาดใหญ่แบบของ Nissan แต่ ก็มีความซับซ้อน นะเขาก็ต้องพัฒนาไปให้สุดทาง ก็ต้องไปลด friction ในระบบอื่นๆ เขาก็ปรับปรุงนะฮะที่ผมบอกไปว่าของเดิมอ่ะมอเตอร์ตัว traction motor กับ generator motor เนี่ยมันประกบกันขนาดใหญ่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ตัว generator ของเขาอันนิดเดียวนะครับในขณะที่ traction motor ขนาดใหญ่เบ้อเร่อเลย เพราะว่ามันต้องขับเคลื่อนทั้ง Accord ทั้ง CRV ได้ โอ้โห เราไปกันเยอะเลยนะครับ แต่ผมพยายามจะให้รายละเอียดนะฮะว่า รถเนี่ยมัน all new มันคุ้มค่าไหมนะครับสำหรับคนที่คิดจะลงทุน เพราะมันเริ่มมีmessage มีข้อความพวกนี้เข้ามาว่าเหมือนแบบ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนมาย้อมแมวขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้อะไรจาก Honda นะ ไม่ได้มา defend แค่อยาก ให้พื้นที่ให้มันถูกต้องนะครับ อะไรที่เขาวิจารณ์กัน ผมก็เห็นตามนั้นนะครับ ลูกค้าเขาก็เห็นเรื่องดีไซน์ก็คุณก็เห็นอยู่ ถ้าคุณบอกไม่ชอบนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังว่า เออเราอ่ะไม่ถูกใจเรานะครับ แต่ที่สหรัฐอเมริกาแม่บ้านอเมริกันกลับชอบอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นวันนี้เขาก็มีการอัปเกรดนะครับ เท่าที่ได้ใช้ก็เห็นว่าไม่เหมือนเดิมนะ อย่างเช่น เขาเคยมีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ตอนนี้ยังมีอยู่ แต่การแสดงผลของมันโอ้โหสว่างเป็นสีส้มวาบเลย ของเดิมมันแค่กระพริบเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงหน้าปัดดิจิตอลใช่ไหมครับ อันนี้ มันเพิ่มการแจ้งเตือนนะฮะ เรื่องของ การคุมรถ การเลี้ยงรถอะไรอย่างเงี้ยเนียนนวลขึ้นนะครับ มีการอัปเกรดสเปคของพวกปั๊ม ABS ต่างๆนะฮะ กล้องรอบคันชาร์จ ไม่มีอะไรก็ไม่มี blind spot ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่มี Honda Lane Watch นะฮะ หลังคากระจกนะครับ ติดฟิล์มเข้าไปหน่อยก็ใช้ได้ครับนะถือว่าเรื่องความเย็นของห้องโดยสารก็ทำได้ดี แอร์ของเขาเย็นฉ่ำเลยวันนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอยากรู้เห็น Honda เขาคุยก็คือเรื่องนอกจากจะเป็นเครื่องฉีดตรงแล้วนะฮะยังมีหัวฉีดแบบ Multi Stage Injection หลายคนอยากรู้ว่ามันทำงานอย่างไรใช่ไหมครับ Honda ก็นำเสนอเครื่องยนต์สเปค 2.0 ฉีดตรง DI ตั้งแต่ตัว Civic e:HEV แล้วนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องฉีดตรง แต่ไม่มีระบบอัดอากาศ และเมื่อเขาดีไซน์ลูกสูบใหม่ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้อัตราส่วนกำลังอัดที่สูง และเพื่อป้องกันเครื่องน็อกเขาทำยังไง ก็ใช้เทคนิคการฉีดน้ำมันแบบ multi stage injection การติดตั้งหัวฉีดเนี่ยที่บอกว่าเป็นฉีดตรง จริง ๆ ก็ไม่ได้ตรงแบบ 90 องศานะครับ จะเป็นเยื้องศูนย์หน่อยประมาณ 45 องศา และให้นึกภาพตามนะครับ หัวฉีดยัดเข้าไปในกระบอกสูบนะฮะแล้วก็ฉีดแบบเฉียง อัดเข้าไปที่ผนังห้องเผาไหม้เป็นไงครับผลที่ได้ฟินเลยนะฮะก็คือ การเผาไหม้หมดจด อัตราบริโภคเชื้อเพลิงดีเขม่าน้อย การสึกหรอของน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ก็ต่ำและผลที่ได้ก็คือ friction ต่ำความทนทานของห้องเครื่องรวมถึงวาล์วต่างๆนะครับ มันก็จะลดโอกาสเสียหายได้มาก แล้วเรายืนข้างรถเนี่ยตอนที่รถติดเครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างเดินเรียบนะฮะนั่งอยู่ในห้องโดยสารก็เงียบด้วยนะครับ นอกจาก CC มันได้เยอะเนาะเครื่อง 2,000 ซีซีหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมันจะดังไหมเป็นฉีดตรง 2,000 เนี่ยปกติถ้าเป็นรถซิ่ง JDM สมัยก่อนนี่เครื่องดังแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างเงียบ เพราะทาง Honda ก็ดีไซน์ฝาครอบวาล์วใหม่ด้วยนะครับ ให้มันหนาแล้วก็ใส่วัสดุซับเสียงต่างๆ ลงไปนะครับ ให้มันเงียบ ก็โดยรวมนะครับถือว่าใช้ได้นะฮะคงไม่ย้ำแล้วนะไอ้ความเป็น All New เดี๋ยวก็จะเป็นแบบ กระบอกเสียง Honda เป็น แผ่นเสียงตกร่องอะไรไปอีกนะครับ แต่คืออยากจะให้ความรู้นะครับให้ความเข้าใจ เพราะรู้แหละว่าจริงๆ Honda เปิดตัวรถคันนี้มาแพ็กเกจนี้เทคโนโลยีนี้ ตลาดไม่ต้องการ ตลาดต้องการรถไฟฟ้านะฮะรู้ครับ แต่ตอนนี้ทางเลือกเป็นไงครับ รถไฟฟ้าจีนนะราคาก็พอๆกัน แต่ก็อยากได้รถไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่น เพราะว่าเราแบบเชื่อมั่นเขามานานนะครับแฟนๆ Honda ก็เยอะ Honda ก็ยังจะเป็นไฮบริดตอนนี้เป็น e:HEV นะฮะเป็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเป็นหลักนะครับตามที่เขาเรียกนะก็จริงตามนั้นนะมันขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ก็แล้วแต่ท่านนะครับเงินของท่าน ท่านที่มีกำลังซื้อรถราคา1.5 ล้าน 1.6 ล้านผมเชื่อว่ามีศักยภาพมีความรู้นะครับหรือต้องทำงานเก่งอ่ะเติบโตเงินเดือนแบบ โอ้โหหลายหมื่นนะถ้าคิดจะผ่อน Accord ป้ายแดงนี่คือแบบ ท่านต้องเป็นคนสำคัญขององค์กร ไม่โง่นะครับคือมาได้ขนาดนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ แต่รถแบบเนี้ย คือคุณทำงานเก่งแล้ว หาเงินได้แล้วเนาะมันเหมือนซื้อความสุขสบายนะครับวันนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนจะไปไฟฟ้าแบบ BEV เต็มระบบ แต่ในช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบประสบความสำเร็จในชีวิต คือทำงานมาเหนื่อยๆหาเงินมายากลำบากแล้ว เขาอยากซื้อความสบายมั่งพอเขาพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับน้ำมันใกล้จะหมดเขาเลี้ยวปั๊มไหนเขาก็เติมได้ แล้วเขาก็ไปต่อ ไม่ต้อง ไปให้ทันสล็อตไปถึงมีคนจอดขวางช่องชาร์จ ไม่เอารถออก เขาต้องไปเดินหาตามร้านกาแฟร้านข้าวต่างๆ ว่ารถใครจอดอยู่หรือไปโพสต์ถามในกลุ่มในคลับเหมือนที่เราเห็นกัน ผมเชื่อว่า เขาหาข้อมูลหมดแหละ เขาเห็นว่ามันเป็นยังไงนะเขาถึงยังซื้อรถไฮบริดซื้อรถ e:HEV รถ HEV ต่างๆอยู่นะครับ แล้วบางคนที่ซื้อรถแบบเนี้ย อย่าง Accord มันมาใหม่เราอาจยังไม่พูดถึงอย่าง CRV e:HEV ที่ผมรู้จักหลายคนเขาใช้ CRV e:HEV ตัวล้าน6ล้าน7เนี่ยเป็น e:HEV แบบเนี้ยไฮบริดเติมน้ำมันนะครับมีแบตเตอรี่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ที่บ้านเขาก็มีรถไฟฟ้าด้วยแต่อาจจะเป็นแบบ เอาใช้งานในเมืองเป็นหลัก นะครับมันก็ออกชานเมืองได้นะครับแต่ทางไกลเขาก็อาจจะไม่เอาไป นะเพราะว่าเขาเลือกซื้อรถคล้ายๆแบบ มันก็ไม่ใช่ low speed EV เล็กๆแบบพวกลู่หวิงหรือ Poco อะไรเขาก็ใช้แบบ ORA Good Cat BYD Dolphin อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปชานเมืองไปต่างจังหวัดได้ แต่มันก็นั่งแบบ4คนนึกออกไหมฮะพอ4คนเจอแดดแรงๆอีกแอร์ทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ยระยะมันลดลงเขาก็จะเอารถใหญ่ๆไปเพราะว่าเขาต้องซื้อของ นะครับเขาต้องแบบเติมน้ำมันเข้าไปได้เลย ซึ่งเดือนหนึ่งเขาอาจจะครั้งสองครั้งแต่มันมีติดบ้านเขาก็สบายใจรถใหญ่ๆนึกออกไหมครับก็คงใช้เวลาประมาณนี้นี่เป็น first impression นะครับเป็นเหมือนแบบว่า คือเขาเรียกอะไรนะจับวันแรกเจออะไรได้คุยกับ ทาง ผู้พัฒนารถนะฮะรู้อะไรมาก็มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอาไปทดลองใช้งานแบบ full review อีกทีนะครับวันนี้ได้ลองขับทางใต้นะฮะก็เจอหมดเลยเจอฝน นอกจากเก็บเสียงลมเงียบแล้วเสียงฝนต่างๆที่เข้ามาก็ทุ้มนุ่มนะครับเรียกได้ว่าเหล็กหนาอยู่ นะฮะสีก็ประมาณหนึ่งนะครับสีรถญี่ปุ่นสี Honda เราก็รู้อยู่แต่โดยรวมถือว่าของที่มาทำรถก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเหมาะสมคุ้มค่าเงินอยู่เหมือนกันครับ วันนี้ผมลองขับตัว RS นะฮะ ในส่วนของ Top Speed ไปได้ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ทาง Honda ไป test มาแล้วก็สื่อมวลชนบางรายก็ลองขับแล้วไปได้ถึงจริงครับสุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดรีวิวต่างๆนะครับรวมถึงข้อมูลเชิงลึกแบบนี้กดติดตาม DriveAutoBlog ไว้นะครับทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok ตัวนี้ทำหมดเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ